มาเบิ่งวาวด้วยกันครับพี่น้องมื้อนี้ กับบ่าวเชียงคานเนาะตอนนี้ก็มัดไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอนปล่อยครับพี่น้อง เนื่องจากว่าบ่มีคนปล่อยให้เนาะ วาวกายกันแท้ไว้ก็ดึงๆขึ้นเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งด้วยกันครับขึ้นดีครับมื้อนี้ครับ เป็นวาววงเดือนครับพี่น้อง มื้อนี้ลมแรงครับ ขึ้นดีครับ หางยาวพิ้วเลย ผมเองบ่าวเชียงคานกับพามาเบิ่งวาวคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้พอดีลมแรงก็เลยมาปล่อยวาวครับพี่น้อง ตอนปล่อยบ่ได้ถ่ายครับพี่น้องพอดีดึงๆปล่อยขึ้นไปเลยครับ บ่มีทีมงานเนาะมื้อนี้ทีมงานบ่ทันมาครับ นี่ปล่อยไปก่อน ก็เลยให้เบิ่งตอนอยู่ในท้องฟ้าเนาะเฮาเบิ่งในกันเรื่อยๆครับ ว่ามื้อนี้จะขึ้นได้ดนบันไดเนาะ คนมักวาวเห็นวาวคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานครับผม อ่าขึ้นดีคักเลยพี่น้อง เป็นวาววงเดือนครับพี่น้องครับ ขึ้นดีคักเลย อ่านิ่งเลยมื้อนี้ก็สิอยู่ดีคักเลยนี่ เป็นวาววงเดือนครับพี่น้อง ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานให้เด้อครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม มื้อนี้ก็ มาเล่นวาวคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานครับ ทีมงานมักวาวด้วยกันก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อพี่น้อง ตอนนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาปล่อยวาววงเดือนครับพี่น้องทีมงาน บ่มีครับพี่น้องมื้อนี้ซิดขึ้นเลย ขึ้นเสยคือกันครับเพราะว่าลมแรงครับมื้อนี้ครับเบิ่งในการเรือครับ เอ๊ะแล่นหาลม โอ้หางงามครับ เอ้ยเหรียญลุ่ม สายไปสายมาเอ้ยแน่นอนเลย หางปลิ้วเลยโอ้ใส่หางสีขาว ยาวอย่างคักเลย เอ้ยขึ้นดีครับครับพี่น้อง งามแห้งงามแห้ง เอ้า เนี่ย เสียงลม เอ้ยตึงอย่างคักเลย ป้า เอ้า ดันไปดันไป เอ้ย เอาเอียงหาลมพี่น้อง เอ้ยขึ้นดีคักเลย เอาอยู่หรอไอ้ติงเลย เอ๊ะเหรียญลมดีครับ ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะเข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานหน่อยเด้อครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิป ว่าวให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องเพราะว่าผมเองบ่าวเชียงคานก็ คนมักเล่นว่าวเนาะเห็นลมมาบ่บ่ได้ครับพี่น้องต้องมาปล่อยวาวทันทีเลยครับพี่น้อง ก่อนปีใหม่เนาะก็เลยมาปล่อยวาววาวครับพี่น้องคืนดีคักเลย เป็นว่าววงเดือนครับพี่น้องคืนดีอยู่มื้อนี้ครับ ลมแรงครับ คืนนิ่งอยู่เลยครับพี่น้องโอ้เล่นลมคักเลยครับพี่น้อง เราก็เบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม วันนี้ก็มาปล่อยวาวคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามบ่าวเชียงคาน
เล่นลมดีคัก
แล้วก็มาชมบ่าวเชียงคาน ผมเองก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อขอให้มีความสุขความเจริญครับ เอฟ ซี บ่าวเชียงคานก็ดี ขอให้มีความสุขความเจริญเนาะ ที่เข้ามาติดตามบ่าวเชียงคาน แล้วก็มากดไลค์กดแชร์บ่าวเชียงคานเนาะ บ่าวเชียงคานเองก็ขอบคุณหลายๆครับผม ที่มาเป็นกำลังใจบ่าวเชียงคานเนาะ บ่าวเชียงคานเองก็มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิป ปล่อยว่าววงเดือนให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมก็ขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ